สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้มาคุยกันก่อนหวยออกนะครับ ตามที่ผมนำเสนอไปแล้วนะครับยังยืนยันตัวเดิมนะครับจะ หาลอตเตอรี่ไว้ไว้บ้างหรือยังครับ นะครับ สูตรแรกนะครับที่ผมทำไว้ก็นะครับสูตรแรกก็คือ เจ็ดสาม เจ็ดสอง หกสาม หกสองนะครับ กับ ที่ผมวงไว้ให้นะครับ กับสูตรที่สอง นะครับ แปดห้า แปดเก้า สี่ห้า สี่เก้า ที่ผมวงให้ก็คือแปดเก้านะครับ นี่คือคาดว่าจะมาบนนะครับ ก็ เป็นแนวทางครับแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมก็หาลอตเตอรี่ไว้บ้างแล้วนะครับ ซื้อไม่เยอะครับการจะซื้อ เจ็ดแปดใบไม่เข้าก็ ไม่ซื้อแล้วครับซื้อไม่กี่ใบแล้วครับงวดนี้ ครับ สามเจ็ดสาม หาเก้าเจ็ดสามไม่ได้ก็เลยเอาสามหยิบสามเจ็ดสามมาครับผม อันนี้หาเก้าเก้าแปดไม่ได้ก็หยิบเอาเก้าศูนย์แปดมาครับ ตอนนี้ก็ชอบเหมือนกันครับ เก้าศูนย์แปด นะครับ ศูนย์ห้าเก้า เก้าศูนย์แปด เป็นชุดสองใบครับ นี่อีกชุดหนึ่งที่ได้มาก็ เจ็ดสองหนึ่งเก้าศูนย์แปดนะครับ ไม่ได้เก้าเก้าแปดไม่มีครับอยากจะได้แปดเก้าเก้าแปดไม่มีก็หยิบตัวนี้มาครับผม ก็ชอบเหมือนกันนะครับ พิจารณาครับผมหาซื้อลอตเตอรี่ทำพอมีนะครับร้านใหญ่ๆก็น่าจะมีอยู่บ้างนะครับแต่ร้านเล็กๆก็คง หมดแล้วล่ะนะครับ ก็เบาๆหน่อยนะครับเราอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับ เป็นการเสี่ยงโชคนะครับเป็นการเสี่ยงโชคนะครับ อ่าทีนี้มาดูเลขล่างนะครับเลขล่าง งวดที่แล้วผมให้ไปเจ็ดสามมาหนึ่งเจ็ดนะครับไม่เข้าครับ งวดนี้ก็ยังไม่เข็ดครับ <laughs> นำมาให้ท่าน เสี่ยงโชคอีกครั้งนะครับ หกสองห้าหนึ่งนะครับ หกสองกับห้าหนึ่งจะมาไหมนะครับ หกสองก็คือเข้าสู่เลขบนของผมนั่นแหละครับแต่ผม นึกสังหรณ์ใจว่าน่าจะมาล่างนะครับหกสอง ครับเพราะฉะนั้น เจ็ดสาม เจ็ดสองดักล่างไว้บ้างก็ดีครับผม หกสาม หกสองนะครับนะครับ สูตรแรกที่ผม ให้ไว้ครับ ที่ผมลงไว้แล้วนะครับ ใน ในวิดีโอนะครับท่านไปติดตามดูได้นะครับ หกสองครับก็ เป็นปีที่ท่าน ขึ้นครองราชย์นะครับสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ อายุของพระองค์ท่าน เจ็ดสิบสอง จะครบเจ็ดสิบสองวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ครับ เพราะฉะนั้นเลขนี้จึงน่าสนใจนะครับ เป็นเลขที่ที่สวยมากๆครับเจ็ดสอง เจ็ดสาม หกสอง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกสอง หกสามนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือที่ผมวงไว้ให้ สูตรสูตร กบคู่สูตรที่สองก็คือ แปดห้า แปดเก้า สี่ห้า สี่เก้านะครับที่วงให้คือแปดเก้านะครับ เป็นแนวทางเป็นแนวทางนะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ท่านนำไปพิจารณาดูนะครับ ท่านไม่จำเป็นแต่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับ เพราะเป็นแค่แนวทาง เป็นการแนะนำหรือแนวทางเท่านั้นว่าจะหาลอตเตอรี่ควรจะมีเลขไหนอยู่บ้างนะครับ นะครับอ่ะดูอีกดูอีกรอบก็ได้นะครับลอตเตอรี่นะครับ เก้าศูนย์แปด นะครับถึงได้มาเจ็ดสองหนึ่งเก้าศูนย์แปด ศูนย์ห้าเก้าเก้าศูนย์แปดนะครับ สองหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดสาม จะมาไหม สามเจ็ดสาม บนหรือล่างเจ็ดสาม นะครับ เป็นการเสี่ยงโชคนะครับ เสี่ยงโชคลอตเตอรี่ สนับสนุน สลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ของรัฐบาล ครับ อันนี้ เป็นเลขที่ผมได้มาล่าสุดนะครับ หกสอง กับ ห้าหนึ่ง หรือจะเป็น หกหนึ่ง แต่ผมว่า บนออกไปแล้วครับ หนึ่งหนึ่งหก งวดที่แล้ว หรือจะพลิกเป็น หกหนึ่ง อันนี้ ก็ไม่ทราบได้นะครับ ไม่มีใครรู้ว่า หวยจะออกอะไร นะครับ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไร ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทาง นะครับ ประกอบการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ แต่เลขที่สวยก็คือ หกสอง นะครับ ล่าง เน้นล่างนะครับ หกสอง ห้าหนึ่ง หรือจะกัน หกหนึ่ง ไว้บ้างก็ได้ หาลอตเตอรี่ไว้สักใบ นะครับ แต่ หกสอง เอาไว้เลยสักใบ สองใบนะครับ หกสอง ห้าหนึ่ง สักใบหนึ่ง หกหนึ่ง สักใบหนึ่ง หกสอง สักสองใบ สามใบนะ นะครับ น่าจะพอยังมีอยู่เพราะเลขนี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ครับ น่าจะพอหาได้ นะครับ แนวทางวันนี้ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอให้ท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนครับ สวัสดีครับ